อุ้ยไปเที่ยวกันไดโนเสาร์
ขอนอนหน่อยได้ไหมอากาศมันเย็นนะ
ใช่นอนกัน
เฮ้ยอันนั้นมันกองอะไรกันอ่ะ
ใช่มาขุดกันไหม
ลองดู
โอเค
เฮ้ยใคร
เฮ้ยใคร เอ้ย ทำให้มันแตก
เราว่าอย่าเพิ่งทำให้แตกเดี๋ยวไข่ในนี้มันจะตายหมดนะ
ใช่
ตอบได้อย่างเดียวเธอ
เฮ้ยมันก็ค่อยๆฟักเลยนะ เอ้ยเอาขึ้นมา
เอาขึ้นมาแล้วเธอ
ใช่เอาไอ้
เดี๋ยวไข่แตกเดี๋ยวก็ ตบเลยนะเดี๋ยวไข่แตกไปนอนต่อแล้วขี้เกียจขุดดิน
เออไปนอน
หลังจากนั้นผ่านไป 3,399 ปี ไข่ได้แตกออกมา ขี้เกียจจับอ่ะ
เฮียไปหยิบตัวม้าหยิบตัว
ไข่ได้ฟักออกมา
ไม่มีตัวเลย
ไข่ได้ฟักออกมา กลายเป็นทีเล็กผู้ไม่น่าเกรงขามหนึ่งตัว
ใช่ ไม่เลย
ว้าวไข่ฟักออกมาแล้วตื่นตายยังเนี่ย
เอ้ย
ดู นั่นมัน ทีเล็ก
เออ
เกิดขึ้นมาจากไข่ของเราเราทำสำเร็จแล้ว
เย้
เย้โอ้ย ตกเขาครับขอโทษที ตื้อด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 ื้อตื้อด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 ื้อตื้อดื้อดื้อดื้อทำอะไร
ตืด
ตื้อตื้อ
โอ้
ตื้อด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 ื้อ
โห ข้าจะปีนเชือก
เฮ้ยทุกคน เว้ย เราว่าไปขนย้ายไดโนเสาร์กันก่อนไหม
ขนย้ายไดโนเสาร์มาเหรอ
มันอยู่ในดินฉันก็เกลียดฉันก็เลยนอนอยู่บนต้นไม้
เออมันอยู่ในดินเหรอ
เอ้า เอ้า กุ๊ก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 
เออ ไอ้บ้า บ้า ฉันว่าเราต้องเอาเนื้อล่อมันนะ
กุ๊กกุ๊ก นี่ไงตัวล่อได้ตัวล่อพอดีนี่
นี่เนื้อ
ฉันเป็นไดโนเสาร์ทีเล็กแต่ฉันกินผักฉันเป็นมังสวิรัติ
เอ้ย
นี่ไง
ตีไม่ถึง โอ๊ย มือก็ไม่
ฉันว่านายนะฉันว่านายขาน่าจะหักก่อนที่จะช่วยเสร็จนะ
เฮ้ยข้าช่วยได้ เออ มาแล้ว นึกว่าเออ ได้แล้ว
โอ้ย วันหนึ่งได้มีนายพรานมาสร้างจีต้องเอาตัวจีอะขาห้อยไว้ตรงนี้นะ ขอเตรียมบทแป๊บหนึ่งนะครับ จีเวลาจีเดินมาตรงนี้ใช่ไหม จีอะจะติดกับนายพรานแล้วขาจีก็จะเกี่ยวตรงนี้แล้วตัวนี้ก็จะมาช่วยนะโอเค
เนี่ย
โอเค
ตัวไหน
นี่ตรงนี้แป๊บนึง มันต้องแบบ
อันนี้เหรอกับดัก
ไม่ใช่จีไม่กับดัก
เอามาเกี่ยวขามันเหรอ
ไม่ต้องเอามาเกี่ยวขาจีอ่ะจีได้รับบทนี้แล้ว ทำสคริปต์ก่อนทำสคริปต์
บายบาย
ทีนี่กับดักนายพราน
บายบายครับ
จีกับดักนายพราน เดี๋ยวไอ้ดังนั้นทุกคนเดี๋ยวมาติดตาม EP 2นะคะ
ใช่ เนี่ยกับดักอยู่ไหนมันไม่เห็นติดเลย
บ๊ายบา ย